ครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับกับภารกิจกรอกยาวัวครั้งแรกครับ ซึ่งยาที่เรากรอกคือยาถ่ายพยาธินะครับ เพราะวัวตัวนี้เป็นวัวที่ได้รับเข้ามาใหม่นะครับ เราก็จะทำการกรอกยาถ่ายพยาธิกันนะครับ ซึ่งวัวตัวนี้ก็เป็นวัวที่ค่อนข้างน่าสงสารนะครับ ผมก็รับเข้ามานะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลไม่ค่อยดีนะครับ วัวผอมเชียว ซึ่งเวลาเรารับเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทำการถ่ายพยาธิเพื่อจะขุนเขาให้เป็นแม่พันธุ์ให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวิธีการกรอกยาเนี่ยจะกรอกกันแบบไหนนะครับผมขั้นแรกก็ต้องจัดวัวให้มันอยู่ในท่าที่นิ่งสงบก่อนนะครับผม ก็จากในคลิปเนี่ยผมก็พยายามจัดท่าให้เขานิ่งซะก่อนนะครับ โดยการมัดที่ปากแบบนี้นะครับ เขาจะได้ไม่เจ็บอะไรจะได้แบบนิ่งๆให้เรากรอกง่ายๆนะครับแล้วอีกอย่างด้วยความที่มันเป็นวัวใหม่เนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้นิสัยนะครับ ก็เลยต้องมัดเซฟไว้สักหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวัวตัวนี้มีเขาผมก็คงจะไม่กล้าจะลงไปทำอะไรมันมากนะครับ แต่ด้วยความที่เขาไม่มีเขาเนี่ยก็ปลอดภัยสักหน่อยนะครับ ซึ่งยาที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นยาแบบกรอกนะครับ ก็หนึ่งหลอดเนี่ยใช้กับวัว น้ำหนักสามร้อยโลนะครับ ซึ่งผมใช้หลอดเดียวพอกับซีลิงนะครับซึ่งซีลิงที่ผมได้มาเนี่ยเป็นซีลิงที่ผมไม่ต้องการสักเท่าไหร่นะครับ อยากได้ซีลิงที่มันแบบมีแบบเข็มใหญ่ๆที่มันสอดเข้าปากได้เลย แต่ทางร้านไม่มีนะครับ ก็เลยจำใจต้อง เอาแบบนี้มากรอกให้วัวนะครับ จะไปดูกันเลยนะครับ เธอทุกท่านจะทำการกรอกยาวัวเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเข็มที่มัน แบบดีๆนะครับ ที่มันแบบมีไอท่อสอดลงไปลึกๆในคอนะครับ ยามันจะได้ไม่กระชอกออกมานะครับ นี่ในคลิปผมก็ เนี่ยพอมันยัดเข้าไปครับ มันก็ยัดยากด้วยนะครับ แล้วเวลาเราฉีดเนี่ย มันก็เนี่ยมันก็กระชอดลึกเนี่ยเลอะออกมาเต็มเลยนะครับ ซึ่ง <laughs> ก็ตามหน้างานเลยครับ ต้องแบบนี้แหละครับ <laughs>
ลื่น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  ของเพื่อ
สำหรับวัวตัวนี้นะครับก็เป็นวัวที่เขาไม่ดื้อมากนะครับ
เออเลือดไหลแฮมแล้วเปียกดักดัง
ก็ทำให้เรากรอกยาง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดวัวดื้อๆเนี่ยก็แนะนำให้ทุกท่านเอาเข้าซองด้วยนะครับ
ให้จักดังอีปีเอ้ ย
คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ